ปลายทางแห่งการตัดสินแชมป์เจลีกของอุ้มและมารินอส ส่วนเจก็เป็นช่วงเรียกฟอร์มเก่งต้องลงสนามให้ต่อเนื่อง ประเดิมที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ต้องชนะเพื่อคว้าแชมป์แต่เจองานหนักพบอุระวะเรส ทีมที่เคยซัดพวกเขาตกรอบลูวันคัพมาแล้ว เตะชี้แชมป์วันพุธที่ 3 พฤศจิกายนเวลา 11 นาฬิกา ในเวลาเดียวกันอุ้มและเอฟมารินอสโอกาสแย่งแชมป์แม้จะเหลือน้อย แต่ต้องชนะไว้ก่อน นัดนี้เจอทีมดังที่ประมาทไม่ได้อย่างกัมบะโอซาก้าฟาดแข้งวันพุธที่ 3 พฤศจิกายน เวลา 11 นาฬิกา ขณะที่เจกำลังเค้นฟอร์มช่วยซัปโปโร ซึ่งก็ต้องลงสนามให้ต่อเนื่อง นัดนี้พบกับทีมที่ต้องสู้เพื่อความอยู่รอดอย่างโชนันเบลมาเล่ ลงเตะวันพุธที่ 3 พฤศจิกายน เวลา 14 นาฬิกา ส่งตรงการถ่ายทอดสดนัดปลายซีซั่นของ2นักเตะไทยทาง Siamsport YouTube และ Facebook เชียร์อุ้มและเจให้ไว้ลายท้ายซีซั่นในศึกเจลีกแบบสดๆจากญี่ปุ่นทาง YouTube และ Facebook ของ Siamsport